สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ ได้มาแล้ว นี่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  อะไรเอ่ย คือนุกกี้แกะ แกะมาแล้วแบบนี้นะคะ พอแกะออกมาปุ๊บ นึกขึ้นได้ว่าทำคลิปดีกว่า ก็เลยหยุด แล้วก็มาตั้งกล้องทำคลิป แล้วก็มาเปิดคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คือน้องโดรนนะคะ คือนกกี้ทำน้องโดรนอะตกทะเลเนาะอย่างที่รู้ๆกัน ทำน้องโดรนตกทะเลตอน น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เดือน September กันยายน แล้วคราวเนี้ย ก็พอหาเจอไปค้นไปไปงมทะเลจนหาเจอ กลับมาถึงบ้านวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบแปด ยังไม่แน่ใจเนาะ ก็มาเอ่อออนไลน์ไปที่ support ของ ดี เจ ไอ นะคะ ของบริษัทโดรนเนี่ย แล้วก็เขาก็จะออกเอ่อเคลมให้ทุกอย่างเลย ว่าเราต้องใช้อะไรเราต้องส่ง เขาจะให้เอกสารมาให้เราปริ้นเพื่อจะให้ส่งไอ้ซากของโดรนอะกลับไป พอเราส่งซากของโดรนกลับไปใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์เนาะ แล้วพอเขาได้ปุ๊บ เขาได้ซากของโดรนตัวนั้นไปแล้วเนี่ย เขาก็ในวันเดียวกันคือตอนเช้าเมื่อกี้จำได้ว่าได้รับอีเมลว่าทาง ดี เจ ไอ บริษัท ดี เจ ไอ เนี่ยได้รับซากของโดรน แล้วก็แบตเตอรี่ของนกกี้แล้ว คราวนี้พอตอนประมาณสักทุ่มสองทุ่มนกกี้ก็ได้รับอีเมลจากบริษัท ดี เจ ไอ เนี่ยว่าเขาอะส่งมาให้นกกี้ ส่งตัวใหม่เนี่ยมาให้นกกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม ใช้เวลาทั้งหมด อืม ใช้เวลาทั้งหมดก็ สองอาทิตย์เนาะ สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ในส่วนของ GoPro อ่ะ นกกี้ก็ยื่นเรื่องวันเดียวกัน แต่ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วที่เขาอ่า approve ว่าจะส่งตัว GoPro ตัวใหม่มาให้นกกี้ แต่คราวเนี้ยปัญหาของเขาคือ ตอนนี้ GoPro เก้า เนี่ยมันขายดีมากแล้วของมันมันส่งไม่ทันทางแบบแบบสต็อกของเขาส่งไม่ทัน ของที่มาเพราะว่าเขาผลิตจากเมืองจีน แล้วก็ส่งมาที่นี่ เพราะฉะนั้นตัว GoPro เขาบอกว่าเมื่อเขามีของเข้ามาในสต็อก เขาถึงจะส่งให้นกกี้ณวันนี้เขาก็ยังไม่ได้ส่งมานะคะสอง สองอาทิตย์ก็น่าจะเป็นอาทิตย์เดียวสิ เพราะว่า ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่เขาจะ approve ที่เขาจะตกลงว่าเขายอม ให้เครื่องใหม่นกกี้ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังหลังจากที่เขาตกลงว่าจะให้เครื่องนกกี้เนี่ย ก็ หนึ่งอาทิตย์แล้ว พอดีว่าของเขาหมดในสต็อก GoPro เก้าเพราะมัน GoPro เก้าเพราะมันเพิ่งเพิ่งออกเนาะคราวนี้อันนี้ก็ มาเปิดอันนี้กัน ก็ได้เป็นกล่องซีลใหม่มาเลยนะคะ แบบนี้ Mavic Air ทู ตรงข้างหลังจะเขียนว่า ดี เจ ไอ Care Refresh นี่นะคะ มันมองไม่เห็นนะมันไกล มันแปะไว้ตรงนี้เลยว่าในเครื่องเก่าอ่ะในกล่องเก่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวนกกี้มาเปรียบเทียบกล่องเก่าให้ดีกว่า ตัวที่ได้มาใหม่นะคะ มากับ แบตเตอรี่แบบนี้ อันนี้คือตัวของเก่า ไม่ใช่สิ ของที่ตอนที่นกกี้ซื้อ หนแรกนะคะ ที่นกกี้ซื้อหนแรกมันมาแบบนี้ นี่ แบบนี้ นกกี้ซื้อเป็นแบบว่าที่มีอุปกรณ์หลายอย่างเนาะ ว่ามีแบตด้วยมีเป็น bundle อะไรอย่างนี้แล้วก็ ข้างหลังแตกต่างกันยังไง ข้างหลังหรอ ข้างหลังตรงนี้อ่ะที่นกกี้ซื้อมาเขาบอกว่าใน box เนี้ยมีอะไรบ้าง แต่ข้างหลังอันนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ ข้างหลังอันนี้เขาบอกว่า อ๋อ ว่ามันใช้ได้กับอะไรปกติเลย เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบเนาะ โอเค แกะเลยนะ แกะพร้อมๆกัน อืม จริงๆนกกี้ก็ตื่นเต้นนะว่า ได้มาอีกนกกี้จะทำร่วงอีกหรือเปล่า นกนกกี้เคลมตัวนี้แล้วอะเสียไปหกสิบเก้าดอลลาร์เนาะค่าเคลม ค่าเคลมเอาเครื่องเครื่องนี้มา ก็ดีกว่าเสียทิ้งไปทั้งหมดที่ตกน้ำ เดี๋ยว มันแน่นมันแน่น อ๋อ มันมาอย่างนี้ นี่นะคะ นี่ก็คือในกล่องมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ก็มาเป็นแบบเครื่องใหม่เหมือนตอนที่แกะกล่องตัวนี้เลย นี่นะคะ มาเป็นตัวนี้ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่คือ เดาว่าก็จะเป็น นี่ใบพัดค่ะ นี่นะคะ ก็เสียวว่าจะทำตกอีกหรือเปล่า ก็ รอบนี้ก็จะพยายามให้มากขึ้นนะคะ จะ จะ จะเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างให้มากขึ้น แล้วก็ จะคอยสังเกตอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เวลาเราบินเนาะ เพราะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนๆก็ถามว่าทำไมไม่บินให้คล่องก่อนแล้วค่อยเอาไปบินเหนือน้ำ ก็ตอนที่เราบินคล่อง แล้วอะเราคิดว่าเราบิน เราคิดว่าเราบินคล่องแล้วจริงๆ แต่ว่ามันหล่นไป แล้วเอาจริงสาเหตุนกกี้ไม่รู้เลยว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ใช่แล้วล่ะแบตเตอรี่ แต่ว่าประกันนี้มันไม่ได้รอบ มันไม่ได้ครอบคลุมถึง เอ่อ เอส ดี card นะคะ ไอตัว card เอส ดี card ที่มันเสียอยู่ในเครื่อง เราทำประกันแค่ไอตัวนี้ เพราะฉะนั้น เอส ดี card ไม่เกี่ยวกัน อ่ะ เมื่อกี้แกะตูด เมื่อกี้ก็อะไรนี่ ก็เดี๋ยวจะไปถามพี่บ่าวแจ็คอะ มีใคร นกกี้ก็ว่าทุกคนน่าจะรู้จักพี่บ่าวแจ็คพาตลอนนะคะ พี่บ่าวแจ็คก็ไปซื้อมาเป็น mini combo เหมือนกัน Mavic Air Mini Combo ตอนนี้พี่บ่าวแจ็คเขาก็ รอให้ได้ใบอนุญาตบิน นะคะ นกกี้ก็จะไปปรึกษาเขาว่าบินยังไง ให้เขาสอน เราก็ ทำ YouTube เห็นเห็นกันมา ค่อนข้างจะเป็นปีๆแล้วอะนี่ แกะได้แล้ว ก็ค่อยๆแกะเนาะ ด้วยความถนอม นี่ก็ค่อยแล้วนะ นี่นะคะ ดี เจ ไอ เป็นอะไรที่แพ็กเกจเขาออกมาทำออกมาได้ได้ดีจริงๆนะคะ นี่ ในกล่องก็บอก พวกวิธีการใช้แบตเตอรี่นู่นนั่นนี่นะคะ นี่ แล้วนกกี้ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนกกี้จะ ไปหัดบิน แล้วก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่านกกี้จะทำร่วงอีกหรือเปล่า นกกี้ไม่อยากทำร่วงอีกเลย อีกหกสิบเก้าดอลลาร์ มันหาจ่ายได้ที่จะเคลมเครื่องต่อไป แต่ความรู้สึกของแบบ ทำไมฉันแย่จัง ทำไมฉันโง่จังเลย ทำไมฉันแบบ ประมาทอีกแล้วหรอ อันนี้คือนกกี้จะ พยายามนะเพื่อนๆ รอดูคลิปนกกี้นะคะ บ๊ายบาย